สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่ วันนี้เราพบกันพฤหัสบดี สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์เช่นเคยค่ะ เริ่มต้นเช้านี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนที่สมุทรปราการ ชายวัย ห้าสิบหก ปีขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เลี้ยวรถค่ะ กลับถูกมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาทางตรงเนี่ยชนเข้าอย่างจัง วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยค่ะ ประสานงากันจะจะล้มลงไปทั้งคู่ เจ็บทั้งคู่นะคะ จุดตรงนี้คือบริเวณแยกหอนาฬิกาหน้าสวนสุขภาพวัดโพถนนเพชรหึงในตำบลทรงคนองค่ะ รถกู้ชีพโรงพยาบาลบางจากมาถึงก็เร่งให้ความช่วยเหลือ คนเจ็บคนแรกคือนายนวมินทร์เตชะเจริญวัฒนะอายุ สิบเจ็ด ปี ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ มีแผลแตกฉีกขาดที่ปากแล้วก็ถลอกตามร่างกาย กู้ภัยต้องนำส่งโรงพยาบาลราชบูรณะส่วนอีกรายก็คือนายคมสันทิพย์คูนอกอายุ ห้าสิบหก ปี ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงเทา ก็มีแผลแตกฉีกขาดที่เหนือคิ้วข้างซ้าย ขาข้างซ้ายท่อนบนผิดรูปด้วยนะคะ แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย กู้ภัยต้องเร่งเคลื่อนย้ายส่งต่อให้รถกู้ชีพโรงพยาบาลบางจากค่ะส่วนด้านของตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับเช็คกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุ ซึ่งก็เห็นชัดนะคะว่านายคมสันเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากสะพานข้ามคลองลัดโพเพื่อมุ่งหน้ามาที่จุดเกิดเหตุ แต่ตอนจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าถนนเลียบสะพานภูมิพล เป็นจังหวะเดียวกับตอนที่นายนวมินทร์ขี่มาจากตลาดพระประแดงเพื่อมุ่งหน้าขึ้นสะพานข้ามคลองลัดโพค่ะซึ่งพอนายคมสันเนี่ยเลี้ยวรถกระทันหันแบบนี้ก็เลยทำให้นวมินทร์หยุดรถไม่ทันชนประสานงากันแล้วเจ็บทั้งคู่นะคะตำรวจได้นำรถทั้งสองคันไปเก็บรักษาเพื่อรอตรวจสภาพร่องรอยการเฉี่ยวชน แล้วจากนั้นก็ต้องรอให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยรักษาตัวให้หายซะก่อนถึงค่อยเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ เมื่อวานนี้ลพบุรีก็มีอุบัติเหตุนะคะ มีกระบะขนผักขับฝ่าสายฝนด้วยความเร็วค่ะ ปรากฏเสียหลักแล้วหลุดโค้งไปชนกับรถที่แล่นสวนทางมา คนขับรถบรรทุกผักเสียชีวิตส่วนอีกฝ่ายเจ็บไปสามคนค่ะ เหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้บนถนนสายบ้านหมี่โคกสำโรงบริเวณโค้งวัดดงพลับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ ในที่เกิดเหตุพอไปดูเนี่ยเละเลยค่ะ กระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนลพบุรีพลิกตะแคงอยู่ข้างถนน กระจกกระจกเนี่ยแตกหมดนะคะ แล้วก็มีผักตกกระจายเกลื่อนพื้น และพอไปดูในรถพบนายสาธิตอายุ สามสิบห้า ปีคนขับบาดเจ็บอาการสาหัสติดอยู่ข้างใน ก็ต้องใช้อุปกรณ์งัดกันอยู่พักใหญ่กว่าจะช่วยเหลือออกมาได้ แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาลค่ะ ขณะอีกคันที่เป็นกระบะอีซูซูสีดำทะเบียนลพบุรีสภาพนี่หนักกว่าอีกพังยับบูบี้ไปทั้งคันคนเจ็บเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถถึงสามคนนะคะเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยกันงัดคนเจ็บออกมาเช่นกันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในตอนนั้นและที่สุดกว่าจะนำทั้งหมดออกมาได้ก็ใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงเร่งนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลโคกสำโรงแล้วก็โรงพยาบาลบ้านหมี่ค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าเลยว่ากระบะคันสีขาวที่บรรทุกผักขับมาจากอำเภอบ้านหมี่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอโคกสำโรงแต่ว่าขับมาค่อนข้างเร็วและระหว่างนั้นฝนก็ตกหนักด้วยพอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียการทรงตัวก่อนที่จะพลิกคว่ำถลายข้ามเลนไปอีกฝั่งในจังหวะที่กระบะคันสีดำขับสวนมาพอดีก็เลยชนกันอย่างจังและสุดท้ายก็ทำให้คนขับกระบะคันสีขาวเสียชีวิตส่วนคันดำเจ็บหนักถึงสามคนนะคะเบื้องต้นตำรวจสภ.บ้านหมี่ก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้วแล้วก็จะสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งค่ะ ส่วนที่นนทบุรีมันมีเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นกับกลุ่มนักเรียนหญิงโรงเรียนดังซึ่งน้องๆเนี่ยเขาเล่าบอกว่าถูกคนขับแท็กซี่ไล่ลงจากรถขณะที่ฝนตกแล้วก็รถติดนะคะแถมยังให้โอนค่าแท็กซี่เบิ้ลถึงสองครั้งอีกต่างหากแต่ว่าล่าสุดน้องๆเข้าแจ้งความแล้วค่ะ โดยกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสตรีชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีพร้อมผู้ปกครองเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์เพื่อให้ช่วยติดตามหาตัวคนขับแท็กซี่ที่ไล่พวกน้องๆลงจากรถขณะฝนตกรถติดเมื่อช่วงเย็นของวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาแถมน้องยังบอกด้วยนะคะว่ามีการตะคอกให้จ่ายค่าโดยสารหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทซึ่งน้องๆก็โอนเข้าบัญชีคนขับแท็กซี่ไปแล้วแต่ก็กลับถูกตะคอกใส่ว่าให้โอนใหม่เงินไม่เข้าน้องๆก็เลยโอนไปให้อีกเป็นครั้งที่สองแต่ก็ยังไม่จบค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นคนขับไล่น้องๆลงจากรถทั้งๆที่ตอนนั้นฝนก็ตกรถก็ติดแต่ด้วยความกลัวทั้งหมดต้องลงจากรถแล้วก็เรียกแท็กซี่คันอื่นให้ไปส่งยังจุดหมายปลายทางแทน น้องบีนักเรียนชั้นม สาม อายุ สิบห้า ปีกับเพื่อนๆอีกห้าคนเนี่ยเขาเล่าบอกว่าได้ว่าจ้างรถแท็กซี่สีเขียวทะเบียนททหารสเสือแปดหนึ่งหนึ่งเก้ากรุงเทพซึ่งคนขับเนี่ยเป็นชายสูงอายุให้รับจากหน้าโรงเรียนไปส่งซอยประชาชื่นสามสิบหกเพราะว่ากลุ่มน้องๆเนี่ยจะไปหาอะไรกินฉลองวันเกิดน้องบีกันแต่ปรากฏว่าพอรถถึงหน้าห้างเดอะมอลล์งามวงวานเลี้ยวขวาตรงไฟแดงตอนนั้นฝนตกรถติดคนขับก็ตะคอกไล่น้องๆให้ลงจากรถตรงนั้นเลย แต่ก่อนที่จะลงเนี่ยก็บอกให้จ่ายค่ารถไปด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทน้องบีก็เลยโอนเงินผ่าน True Money ไปยังบัญชีของคนขับแต่เขากลับบอกว่าเงินไม่เข้าแล้วให้โอนใหม่น้องบีบอกเลยว่านาทีนั้นก็รู้สึกกลัวมากก็เลยต้องให้เพื่อนเนี่ยโอนอีกครั้งแต่คนขับแท็กซี่ก็ยังไล่ให้ลงจากรถอยู่ดี ส่วนน้องอีกคนนะคะก็คือน้องซีอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นม สองเล่าบอกว่าหลังจากที่เพื่อนเนี่ยโอนเงินเข้าไปแล้วคนขับบอกโอนไม่เข้าให้โอนใหม่เธอก็เลยใช้มือถือของตัวเองโอนเงินจากธนาคารกสิกรไทยไปเข้าบัญชีเขาซึ่งชื่อบัญชีที่มันโชว์ขึ้นมาก็คือชื่อของนายเกรียงไกรไตรยศและพอขับคนขับแท็กซี่บอกว่าเงินเข้าแล้วเขาก็ไล่พวกหนูลงจากรถเลยซึ่งน้องซีบอกนะคะว่าเธอทั้งกลัวทั้งงงว่าทำไมเขาถึงต้องให้โอนอีกเป็นครั้งที่สองทำแบบนี้มันเอารัดเอาเปรียบผู้โดยสารเกินไปเธอก็เลยเอาเรื่องไปบอกกับคุณแม่คุณแม่ก็เลยพามาแจ้งความเนี่ยแหละค่ะ ส่วนแม่ของน้องซีคุณแม่แอร์อายุ สี่สิบห้า ปีบอกว่าพาเด็กๆมาแจ้งความเพื่อเอาผิดกับคนขับแท็กซี่เห็นแก่ตัวรายนี้ที่มีพฤติกรรมเหมือนจะฉ้อโกงทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเด็กๆใส่ชุดนักเรียนเรียนอยู่ที่ไหนโรงเรียนไหนทำไมไม่ไปที่โรงเรียนเพื่อคืนเงินที่เด็กโอนเกินให้ทำแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องและอยากจะฝากเตือนคนขับว่าอย่าได้ไปคิดใช้พฤติกรรมหรือว่าทำแบบนี้กับผู้โดยสารคนอื่นอีกเพราะฉะนั้นแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะและพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ก็ได้ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถรวมไปถึงชื่อของคนขับแท็กซี่รายนี้และพอลองติดต่อไปก็ปรากฏว่าคนรับสายเป็นลูกชายค่ะลูกชายทันทีที่ทราบเรื่องก็รีบขอหมายเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินคืนให้กับน้องบีทันทีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแต่ก็ไม่ได้มีการขอโทษใดๆนะคะก็เลยทำให้คุณแม่แอร์เนี่ยรู้สึกไม่ค่อย happy แต่ด้วยความที่ไม่อยากจะเสียเวลาก็เลยปล่อยๆไปแล้วก็เอาเรื่องราวนี้มาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆค่ะ ตามกันต่อกับความคืบหน้ากรณีเจ็ดคนร้ายที่ไปก่อเหตุปล้นเงินสด สามล้านสี่แสนบาทในลานจอดรถห้างดังย่านลาดพร้าวนะคะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ได้ตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาแล้วสี่คนยังเหลืออีกสามคนที่ต้องเร่งติดตามตัวค่ะ เช้าเมื่อวานนี้ตำรวจสืบนครบาลสามารถไปจับกุมนายนนทวัฒน์หรือว่านายสองอายุ ยี่สิบแปด ปีหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับที่บ้านพักย่านนนทบุรีนะคะแต่ก็ไปพบว่านายสองเนี่ยบาดเจ็บแขนขวาหักแขนซ้ายแล้วก็ข้อเท้ามีบาดแผลเพราะว่าพยายามปีนหลังคาหลบหนีแต่หลังจากที่นำตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเสร็จก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สน.พหลโยธินตำรวจบอกนะคะว่านายสองยอมรับว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุแล้วก็ได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับตำรวจแล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในตอนนี้เพราะว่ายังต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกขณะที่ผู้ต้องหาตามหมายจับอีกคนค่ะคือนายอนันต์ชัยหรือว่านายไอซ์คนขับรถ Honda Civic สีบรอนซ์เงินทะเบียนนครสวรรค์ซึ่งเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุล่าสุดก็เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีโดยนายไอซ์อ้างนะคะว่าเสือปุ่นติดต่อให้ขับรถไปรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อนานากับเพื่อนสาวประเภทสองและให้ไปส่งที่ห้างดังย่านลาดพร้าวได้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาทแต่ตัวเองเนี่ยไม่รู้จักกับนานาแล้วก็เพื่อนของนานามาก่อนตอนอยู่ในรถก็ไม่มีใครบอกว่าจะต้องไปทำอะไรแต่ละคนนั่งเงียบไปตลอดทางส่วนรถที่ขับไปเนี่ยเป็นของแฟนสาวยืนยันเลยว่าไม่รู้เห็นกับการลงมือปล้นเงินในครั้งนี้ นี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของนายไอซ์นะคะแต่ว่าถึงยังไงตำรวจก็ต้องนำรถไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานให้แน่ชัดก่อนอยู่ดีเพราะว่ารถเนี่ยถูกถอดทะเบียนออกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วใส่ทะเบียนใหม่แทนค่ะส่วนทะเบียนเดิมนายไอซ์อ้างบอกว่าเอาไปทิ้งบริเวณป่าคลองพระอุดมในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีซึ่งพอตำรวจตามไปตรวจสอบก็พบว่าป้ายทะเบียนเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าจับได้แล้วสี่คนเหลือผู้ต้องหาอีกสามคนที่ยังคงหลบหนีนั่นก็คือนายวรวัฒน์หรือว่าปุ่นนายบอลแล้วก็นายรุ่งนิรันดร์หรือว่าโบ้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะกรณีที่เจ้าอาวาสวัดม่วงบางแคแจ้งความว่าเงินสดสิบล้านบาทกับทองคำแท่งหนักสองร้อยห้าสิบบาทหายไปจากสำนักงานเจ้าอาวาสค่ะล่าสุดก็มีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่างนะคะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบและถ้าเงินหายจริงๆก็จะพุ่งเป้าไปที่คนในก่อนค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีรายงานจากทีมสืบสวนสอบสวนสน.เพชรเกษมนะคะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเบิกเงินสิบล้านบาทออกจากบัญชีส่วนตัวจริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภาคมและมีคนรู้เห็นอยู่สามคนก็คือตัวเจ้าอาวาสเองคนขับรถเจ้าอาวาสที่ชื่อนายเดี่ยวแล้วก็นายเบียร์เจ้าหน้าที่ของวัดแต่ว่าเส้นทางการเงินก่อนที่จะมายังบัญชีส่วนตัวก็เป็นเรื่องที่ทางตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบต้องไปตรวจสอบอีกทีนะคะและหลังจากที่ได้รับแจ้งความแล้วทางสน.เพชรเกษมก็ได้มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำไปแล้วหลายปากและมีแนวโน้มว่าทรัพย์สินจะหายไปจริงๆซึ่งทางเจ้าอาวาสก็ให้การยอมรับกับตำรวจว่าประมาทเองที่วางทรัพย์สินไว้ในกุฏิเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีใครเอาไปซึ่งนี่ก็สอดคล้องกับที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบในกุฏิแล้วก็พบว่าเจ้าอาวาสวางซองเงินต่างๆที่ได้รับบริจาคมากองเอาไว้ในกุฏิแบบเปิดเผยค่ะโดยแนวทางการสืบสวนตอนนี้นะคะตำรวจพุ่งเป้าไปที่คนในที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการหายไปของเงินแล้วก็ทองแต่ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนถึงสรุปได้ส่วนกรณีที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบในกุฏิเจ้าอาวาสและพบว่ากล้องวงจรปิดในกุฏิมีกระดาษปิดอยู่เรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกปราโมทจันทร์บุญแก้วผู้กำกับสน.เพชรเกษมบอกว่าอันนี้ตำรวจก็สงสัยตั้งแต่วันแรกแล้วแหละก็เลยมีการสอบถามว่าเอากระดาษไปปิดกล้องไว้ทำไมเจ้าอาวาสก็อ้างว่าเวลาอยู่ในกุฏิแล้วรู้สึกว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวก็เลยปิดเอาไว้แต่เวลาออกนอกกุฏิก็จะเปิดทุกครั้งไม่ได้เจตนาที่จะปกปิดเรื่องไม่ดีแต่ตำรวจก็เปิดภาพวงจรปิดก็ปรากฏว่าย้อนดูได้แค่วันที่สามมิถุนายนนะคะซึ่งยังไม่พบความผิดปกติใดๆ บ้านผู้กำกับค่ะบอกว่าตอนนี้นายเดี่ยวแล้วก็นายเบียร์ซึ่งไปเบิกเงินกับเจ้าอาวาสให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการหายไปของเงินสิบล้านบาทแล้วก็ทองคำแท่งสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าทางตำรวจก็ได้เก็บลายนิ้วมือเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นการจะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีก็ต้องพึ่งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบซึ่งตำรวจได้เก็บ ดี เอ็น เอ แล้วก็ลายนิ้วมือของบุคคลใกล้ชิดรวมไปถึงบุคคลที่อยู่ภายในวัดเอาไว้เรียบร้อยนะคะและตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ค่ะ ขณะเดียวกันทีมข่าวได้ไปคุยกับพระลูกวัดด้วยซึ่งอดีตเนี่ยเคยสนิทสนมและเป็นพระมือขวาของเจ้าอาวาสท่านก็เชื่อว่าเงินไม่ได้หายแล้วก็ไม่มีใครขโมยแน่นอนเนื่องจากว่ากุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยเข้าออกอยู่ได้ไม่กี่คนและการเข้าออกแต่ละครั้งเจ้าอาวาสก็อยู่ด้วยเพราะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยถือกุญแจกุฏิเองส่วนตู้เซฟในกุฏิก็มีเจ้าอาวาสคนเดียวที่รู้รหัสขณะที่เงินสิบล้านก็เชื่อว่าเป็นเงินบริจาคของวัดไม่น่าจะใช่เงินส่วนตัวค่ะ ทีนี้ด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบไปตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามีที่มาที่ไปยังไงโดยให้ประสานกับสน.เพชรเกษมและขณะเดียวกันเจ้าอาวาสก็จะต้องนำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงถึงที่มาที่ไปของเงินให้ได้ด้วยซึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่พบว่ามีการทำผิดนะคะแต่ที่ต้องตรวจสอบก็จะมีสองเรื่องนั่นก็คือเส้นทางการเงินว่าเจ้าอาวาสเอาเงินจำนวนมากมาจากไหนแล้วก็เรื่องที่เงินหายก็ต้องดูว่าหายจริงหรือว่ามีการวางแผนให้หายค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ตำรวจสอบสวนกลางก็ได้เดินทางไปหาเจ้าอาวาสด้วยไม่เจอใครนะคะกุฏิยังคงปิดล็อกกุญแจรั้วด้านหน้าทำให้ตำรวจยังไม่เจอตัวทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็คนสนิทก็พยายามที่จะโทรศัพท์หาค่ะแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้รวมถึงไวยาวัจกรก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ยังคงต้องรอผลการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งก่อนค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สีตรากุ้ง สีที่ช่างเลือกมาแล้วจากอุไรเพ้นท์ขอแนะนำเพี้ยนจู่หวังขนาด หก แคปซูล หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
มาช่วงนี้ดูเรื่องชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของเส้นอาณาเขตที่ทำให้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยไปอยู่ฝั่งกัมพูชาใน Google Map ล่าสุดทางกองทัพค่ะจ่อที่จะคุยกับ Google เพื่อแก้แนวเขตปราสาทตาเมือนธมให้กลับมาอยู่ฝั่งไทยค่ะ เรื่องปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาตอนนี้ในมุมของพื้นที่ยังคงเงียบสงบนะคะแต่ว่าในสื่อโซเชียลมีเดียก็ยังคงเปิดศึกกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดมันมีประเด็นนี้ค่ะเรื่องของเส้นอาณาเขตระหว่างไทยกัมพูชาตาม Google Map ที่ไม่ชัดเจนทำให้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยออกนอกเส้นไปอยู่ฝั่งกัมพูชาคือถ้าดูตามข้อมูลใน Google Map ก็จะเห็นว่าปราสาทในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะมีสามที่ก็คือปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนธมซึ่งเส้นทางขึ้นไปยังปราสาทตาเมือนธมจากฝั่งไทยก็จะต้องผ่านสองปราสาทก็คือปราสาทตาเมือนและปราสาทตาเมือนโต๊ดส่วนปราสาทใหญ่ก็จะเป็นปราสาทตาเมือนธมนะคะซึ่งที่ผ่านมาหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าปราสาทตาเมือนกับปราสาทตาเมือนธมเนี่ยคือที่เดียวกันทำให้ไม่มีใครโวยวายเรื่องแนวเส้นใน Google Map หรือว่าบางครั้งหมุดปราสาทตาเมือนจะขึ้นทั้งสองฝั่งแต่ว่าปัญหาจริงๆมันคืออยู่ที่เส้นแบ่งเขตแดนตาม Google Map ที่ผิดมาตลอดหลายปีค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวโซเชียลกัมพูชาเนี่ยยึดตาม Google Map แล้วก็อ้างว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยไปอยู่ฝั่งกัมพูชามาตลอดจนกระทั่งนำมาสู่การแก้ชื่อหมุดให้มีคำว่าแคนโบเดียอยู่ในชื่อปราสาทด้วยโดยเรื่องนี้นะคะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าอย่าได้ไปเชื่อข้อมูลตามเส้นเขตแดนที่ระบุตาม Google Map เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ทำขึ้นสำหรับการเดินทางเท่านั้นไม่ได้ยึดตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น แต่ก็ยืนยันว่าในพื้นที่ดังกล่าวฝ่ายไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาโดยตลอดซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงที่ยึดโยงกับหลักฐานภูมิศาสตร์และการบริหารพื้นที่โดยหน่วยงานราชการไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่กังวลว่าจะเป็นการสร้างหลักฐานเท็จเพื่อนำไปอ้างอิงฟ้องสื่อต่างชาติและศาลโลกนั้น ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีผลทางกฎหมายทั้งในระดับประเทศและระดับระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกรมแผนที่ทหารก็จะมีการหารือกับทาง Google เพื่อแก้ไขให้เกิดความชัดเจน โดยยึดตามมาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ต่อไปค่ะ ขณะที่เมื่อคืนนี้ตอน สามทุ่มหนึ่งนาที ทางนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็มีความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลครั้งแรกหลังจากศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยท่านนายกก็ได้แชร์คลิปข่าวใน ไอ จี Story เป็นข่าวที่ไทยเนี่ยประท้วงกัมพูชาแทรกแซงกิจการภายใน จากกรณีที่นายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชาให้สัมภาษณ์สื่อออนไลน์อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้นำรัฐบาลไทย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยและขัดต่อหลักกฎบัตรอาเซียนค่ะ สลับมาดูข่าวกีฬากันต่อนะคะ วันนี้มีข่าวที่เชลซีได้นักเตะใหม่ก่อนทำศึกฟุตบอลสโมสรโลกรอบ แปด ทีม ติดตามพร้อมข่าวกีฬาอื่นๆในเปิดเกมส์เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลสโมสรโลกได้ แปด ทีมสุดท้ายในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตระเวนตรวจเยี่ยมความพร้อมของสมาคมกีฬาต่างๆก่อนแข่งขันซีเกมส์ในช่วงสิ้นปีนี้ครับ เริ่มกันที่เชลซีทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษครับเปิดตัวนักเตะใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยคว้าตัวเจาเปโดรมาจากไบรตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยค่าตัวรวมแล้ว หกสิบ ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบสาม สำหรับเจ้าเปโดรกองหน้าบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปีเดินทางมาตรวจร่างกายที่สหรัฐอเมริกา และก็มีโอกาสจะลงเล่นนัดแรกให้กับเชลซีในศึกสโมสรโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งจะพบกับพาเมรัสจากบราซิลเช้าวันเสาร์นี้ตามเวลาประเทศไทยสำหรับเจ้าเปโดรเป็นนักเตะใหม่รายที่ ห้า ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับต่อจากเลียมดีแลบ ดาริโอ เอซุโก มามาดูซา และเจมี่คิทเทนแต่คิทเทนลงสนามให้เชลซีในศึกสโมสรโลกไม่ได้ครับหลังจากลงเล่นให้ดอร์ทมุนด์ในรายการนี้ไปแล้ว สำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศศึกสโมสรโลกหลังจากเมื่อวานนี้ทีมเสือเหลืองแห่งเยอรมนีเอาชนะมอนเทเรจากเม็กซิโก สองต่อหนึ่ง ดอร์ทมุนด์เข้าไปเจอกับเรอัลมาดริด ส่วนอีกสองคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศศึกสโมสรโลกฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลจะพบกับอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียเตะเป็นคู่แรกคืนวันศุกร์ตีสองตามเวลาประเทศไทย แล้วก็มีบิ๊กแมตช์ปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ยุโรปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเตะคืนวันเสาร์ห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลุ่ม บี นัดที่สามที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยเอาชนะมองโกเลียขาดลอย สิบเอ็ดต่อศูนย์ ไทยมีคะแนนเท่ากับอินเดียและผลต่างประตูเท่ากันด้วยครับบวก ยี่สิบสอง โดยนัดสุดท้ายไทยพบกับอินเดียแย่งแชมป์กลุ่มและเป็นการแย่งตั๋วไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในปีหน้า แข่งขันวันที่ ห้ากรกฎาคมนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ไปดูความเคลื่อนไหวกีฬาซีเกมส์ครับคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดศูนย์ประสานงานกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ที่อาคารข้างสนามกีฬาเทนนิสภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยภายในงานมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้แทนประธานสหพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และผู้แทนประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนเข้าร่วมด้วย
กกทเนี่ยได้ทำศูนย์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะประสานงานนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีการจัดการแข่งขันระหว่างจัดการแข่งขันนะครับทั้งสองรายการครับผมพี่น้องประชาชนสามารถติดตามแล้วก็จริงๆแล้วแวะเข้ามาในในเรื่องของการหาสถิติอะไรต่างๆเนี่ยจากที่นี่ได้เลยครับยินดีครับ
ภายหลังเปิดศูนย์ประสานงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะยังเดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกซ้อมและให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยโดยไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของทีมบ็อกเซียเอ็กซ์ตรีมสเก็ตบอร์ดยูโดเทควันโดปีนหน้าผายูยิสูคาราเต้ยิงธนูยิงปืนหมากรุกสากลวอลเลย์บอลยิงเป้าบินมวยไทยเน็ตบอลบาสเกตบอลและเทคบอลครับสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีของประเทศไทยนะครับจะจัดใน สาม เมืองที่กรุงเทพชลบุรีและก็สงขลา เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมปีนี้นะครับเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้มาว่ากันในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลดจิ้ม ลดโซเดียม ลดโรค ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
มาตามความคืบหน้าเรื่องภาษีสินค้านำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่กำลังจะครบกำหนดเส้นตายในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดทรัมป์ก็ได้มีการส่งสัญญาณขู่ญี่ปุ่นค่ะว่าอาจจะมีการเก็บภาษีจากญี่ปุ่นเพิ่มเป็น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกเป็นนัยๆว่าข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็อ้างว่าญี่ปุ่นเนี่ยปิดกั้นการส่งออกสินค้าเกษตรของสหรัฐ ก็คือญี่ปุ่นไม่ยอมซื้อข้าวของสหรัฐ แถมยังนำเข้ารถยนต์จากสหรัฐน้อยมากด้วยนะคะ โดยเมื่อวันอังคารประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้กล่าวกับนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One บอกว่าเราได้เจรจากับญี่ปุ่นแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำข้อตกลงได้ เพราะว่าญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆ ถูกตามใจจนเคยตัวจากการฉ้อโกงสหรัฐมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี มันเลยยากสำหรับพวกเขาที่จะยอมทำข้อตกลง ซึ่งความเห็นของทรัมป์นี้ก็เกิดขึ้นระหว่างที่ทาเคชิ อิวายะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันเพื่อเข้าร่วมการประชุม Quad Meeting กับคู่ค้าการเจรจาออสเตรเลียและอินเดียนะคะและประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังให้คำแนะนำว่าผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับญี่ปุ่นก็คืออัตราภาษีที่ยังไม่ชัดเจนซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะเขียนจดหมายถึงพวกเขาเพื่อบอกว่าเราขอบคุณมากแล้วก็รู้ว่าคุณไม่สามารถทำสิ่งที่เราต้องการได้ดังนั้นคุณจะต้องจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนเท่าไหร่ก็ตามที่เรากำหนดขณะเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้คาซุฮิโกะอาโอกิรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็บอกว่าการเจรจาการค้าระหว่างสองฝ่ายยังคงดำเนินต่อไปโดยรัฐบาลญี่ปุ่นรับทราบถึงคำกล่าวอ้างของทรัมป์แต่ญี่ปุ่นจะยังคงมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการเจรจาที่จริงใจและซื่อสัตย์เพื่อให้บรรลุข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงการเจรจาการค้าระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐยังอยู่ทางตันโดยเฉพาะเรื่องภาษีนำเข้ารถยนต์ซึ่งเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจญี่ปุ่นโดยญี่ปุ่นก็หวังว่าสหรัฐจะลดภาษีนำเข้ารถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าทรัมป์ยังคงปฏิเสธที่จะเปลี่ยนใจค่ะคือถ้าจะลงในรายละเอียดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้บ่นใน Truth Social นะคะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่รับข้าวของสหรัฐแม้ว่าพวกเขากำลังขาดแคลนข้าวอย่างหนักซึ่งเราจะแค่ส่งจดหมายถึงพวกเขาและเรายินดีที่จะให้พวกเขาเป็นพันธมิตรทางการค้ากับเราต่อไปอีกหลายปีแต่ว่าทั้งนี้ค่ะก็มีรายงานคำกล่าวอ้างของทรัมป์จาก ซี เอ็น เอ็น นะคะที่บอกว่าไม่รับซื้อข้าวจากสหรัฐนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยซื้อข้าวจากสหรัฐมูลค่าถึง สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วตามข้อมูลการค้าของสหรัฐและระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนของปีนี้ญี่ปุ่นก็ซื้อข้าวมูลค่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์จากสหรัฐไปแล้ว ส่วนทางเควินฮัตเซตผู้อำนวยการสภาเศรษฐกิจแห่งชาติทำเนียบขาวก็ออกมาบอกเมื่อวันจันทร์นะคะว่าจริงๆการเจรจากับญี่ปุ่นยังคงดำเนินต่อไปมันยังไม่มีอะไรจบสิ้นผมรู้ว่าทรัมป์เพิ่งจะโพสต์อะไรไปแต่การหารือจะยังคงเกิดขึ้นจนกว่าจะถึงที่สุด แต่นอกจากญี่ปุ่นแล้วนะคะก็ยังมีประเทศอื่นๆที่ทรัมป์ยังพูดถึงด้วยอย่างเช่นเวียดนามทรัมป์โพสต์บน Truth Social ค่ะบอกว่าเขาเพิ่งทำข้อตกลงทางการค้ากับเวียดนามรอสักครู่เดี๋ยวรายละเอียดจะตามมาซึ่งไม่นานหลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกมาโพสต์ยาวเหยียดเลยนะคะถึงการเจรจาการค้ากับเวียดนามบอกว่าถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งของผมที่จะประกาศว่าผมเพิ่งทำข้อตกลงการค้ากับเวียดนามหลังจากได้พูดคุยกับนายโตเลิมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามซึ่งเป็นคนที่น่าเคารพนับถืออย่างยิ่งโดยข้อตกลงนี้จะเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างสองประเทศโดยมีเงื่อนไขในข้อตกลงว่าประเทศเวียดนามจะต้องจ่ายภาษีนำเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทุกชนิดที่ส่งเข้ามาในสหรัฐภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขนส่งต่อหรือก็คือสินค้าจากเวียดนามที่ถูกส่งผ่านประเทศที่สามก่อนเข้าสู่สหรัฐและเวียดนามจะทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือการเปิดตลาดให้สหรัฐเข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์เพื่อการค้าซึ่งก็หมายความว่าสหรัฐจะสามารถขายสินค้าในเวียดนามโดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรแต่ถ้าพูดถึงภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวียดนามต้องจ่ายให้สหรัฐก็ถือเป็นสองเท่าของอัตราภาษีขั้นต่ำที่สหรัฐเก็บจากสินค้าจากเวียดนามและประเทศอื่นที่เป็นคู่ค้าในปัจจุบันนะคะแต่เอาจริงๆแม้ทรัมป์จะออกมาพูดเช่นนี้แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถ confirm ได้ว่าสถานะข้อตกลงระหว่างสหรัฐและเวียดนามเป็นไปตามที่ทรัมป์กล่าวอ้างหรือไม่ ซึ่งสมมุติว่าข้อตกลงไม่ได้เกิดขึ้นจริงพอครบกำหนดเส้นตาย เก้าสิบ วันในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้เวียดนามก็จะถูกเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้ากลับไปเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทันทีตามเดิมที่ทรัมป์เคยประกาศไว้เมื่อเดือนเมษายนค่ะส่วนในเวลานี้ก็ดูเหมือนจะมีแค่ไม่กี่ประเทศที่การเจรจาข้อตกลงดูจะมีความคืบหน้าในเชิงบวกบ้างนะคะแม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปในรายละเอียดอีกเหมือนกันซึ่งประเทศที่ว่านี้ก็จะมีจีนสหราชอาณาจักรและอินเดียเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าครบกำหนดเส้นตาย เก้าสิบ วัน เก้า กรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ทรัมป์บอกแล้วนะคะว่าเส้นตายน่าจะไม่ถูกเลื่อนออกไปค่ะ ปิดท้ายนะคะพาคุณผู้ชมไปดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากกับปรากฏการณ์เมฆม้วนคล้ายคลื่นยักษ์ที่โปรตุเกสค่ะ นี่ค่ะภาพที่นักท่องเที่ยวได้เห็นตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็หาดูได้ยากนะคะลักษณะก็คือเป็นเมฆม้วนคล้ายกับคลื่นยักษ์ก่อตัวขึ้นมาจากทะเลแล้วก็เคลื่อนตัวเหมือนกับว่าจะเข้ามาถล่มชายฝั่งรูปร่างของมันก็อย่างที่เห็นมหึมาหนาเตอะแล้วก็โค้งเข้าหาฝั่งจนหลายคนบอกว่าคล้ายกับคลื่นสึนามิค่ะบางคนก็ตื่นตาตื่นใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแต่บางคนก็บอกว่ามันน่ากลัวนะคะสำหรับปรากฏการณ์เมฆม้วนนี้เกิดได้เพราะอุณหภูมิและความชื้นในอากาศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเป็นภาพจากชายหาดฟิเกราดาฟอสในโปรตุเกสนะคะภาพนี้ค่ะเกิดขึ้นประมาณ ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่นะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ